สวัสดีครับ พบเจอกับชวินยองแหมแล้วนะครับ คลิปนี้ชวินมาใส่ลอบกบแล้วนะครับ หมายเดิมของชวินนะครับเนาะ ข้างสระนี่นะครับ ชวินมาซ้ำหมายนะครับ วันนี้ชวินได้มาเจ็ดหลังนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหาปลาหมอบ่ได้นะครับ นี่นะครับเนาะ ชวินใส่ไว้เป็นตัวอย่างไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวหาใบไม้หาหยังมาคลุมๆ ไว้นะครับ แล้วก็ชวินก็ใจ๊เหยื่อปลาซับด้วยนะครับ นิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันนะครับ ว่ากบจะเข้าลอบชวินก่อนะครับ สวัสดียามเจ๊าแหมรอบนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ประมาณสัก 6 โมงนะครับ 6 โมงเจ๊านะครับ อากาศยังครึ้มอยู่เนาะ เจียงฮายบ้านชวินนะครับ ออกจะมืดๆ หน่อยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาใจ๊ลอบกบหลังแรกกันเลยนะครับ มือชวินสั่น ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เป็นหลังแรกตี้ตะวานะเนาะ นิ่มผิวนิ่มหันกบโดดกันแล้วท่านผู้ชม เปล่าเฮ้ยครับ มี โอ้ กินปลาไปเต็มปุ่ม โดดก็แบบ หั่น โดดอยู่ งามอยู่นะครับ ใส่งามอยู่ หมาน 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 แต้มแรก นี่ นี่ เนาะ ฮัลโหล ท่านผู้ชม ใส่สวยอยู่นะครับ หมาน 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 เก็บกันเนอะ หลังที่สองต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่ไว้ข้างๆ นี่เนาะ ชวินเห็นละ ปู เริ่มเต็มในลอบ คิดว่ามีงูด้วยเนาะ หันอยู่แวบๆ นะ งู ปู อะไร อะไร งูดินครับ กับปู เดี๋ยวเอางูออกก่อนนะท่านผู้ชม หนึ่งตัว มุมเดิม เพิ่มเติมดักบิด น้ำแห้งลงหมด นี่กะปูครับท่านผู้ชม ปูตึงโตกันท่าน หลังต่อไปนะครับ หันละท่านผู้ชม ปูเต็มลอบเลย นั่น ปูก็ยังดี ป่นครับป่น ท่านผู้ชม มันมากินปลาตายเนาะ หลังต่อไปนะครับ เช่นเคยท่านผู้ชม ปูเต็ม น้ำแห้งลงไปจะนัก ดูเขาละ กี่โตน้ำเลอ สี่โตปู เก็บกันนะครับท่านผู้ชม หลังต่อไป มีฮอยกบเขาเลย น้ำแห้งหมด กบน้อยโตหนึ่งครับท่านผู้ชม นั่น นั่นแหละ มีกูอยู่เฮ้ย แม่นอยู่ แม่นอยู่ หลังสุดท้ายนะครับ ปูตามเคยท่านผู้ชม นะ เต็มเลย ปูก็ยังดี เดี๋ยว เดี๋ยวชวินเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวสรุปผลงานเนาะ สรุปผลงานของชวินเช้านี้นะครับท่านผู้ชม ชวินได้มาสองแต้มเนาะ กับใส่ลอบกบนะครับ ชวินเอามาเจ็ดหลังนะครับท่านผู้ชม เป็นเหยื่อปลาซับเนาะ แล้วก็มีปลาสะเด็ดที่เหลือจากคลิปที่แล้ว สักสองสามรอบได้นะครับ มันเป็นปลาซับปูมันจะเข้านะครับท่านผู้ชม เพราะมันสาบกินเนาะ ได้นักขนาด นี่นะครับ ชวินได้มาสองแต้ม หนึ่งโตสองโตกับกบน้อยโตหนึ่ง อันก็ท่านผู้ชม ขึ้นมานิดหน่อยอ่ะ นี่นะครับ ใส่นี่งามอยู่ กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวน้อย แล้วก็เป็นปูนะครับ ปูนี่ชวินจะเอาไปเกี๊ยวนะครับ เอาไปป่น เอาไปลาบตำน้ำพริกก็ได้เนาะ หลายอย่างครับ ตามทำเมนูนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมชวินยองนะครับ ชวินฝากจ่องตวยเน้อ ช่องน้อยๆ นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเจ๊า บรรยากาศหมายนะครับ หมายนี้จะใกล้ถนนหลวงหน่อยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถเนาะท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเน้อ ชวินยองครับผม